สวัสดีค่ะทุกคน เก็บผลไม้ป่าต่อค่ะ แม่เพ็ญกับน้องสาวคนสวยอดเก็บไม่ได้ แดงเต็มดินเลยค่ะ
เก็บไปเลยมีหลายถุงอยู่ ก็ถุงมา ถุงเล็กมาหลายถุงอยู่
โหไม้นี่ก็สุดยอด
เอ้ยน้องไม่ต้องไม่ลืมเห็ดเลย
ต้นใหญ่ดี
เออมันพวนเป็นพวนพวนใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยอืม <laughs> ใช่ อือหือ หูยเนี่ย งัดขึ้นมานี่แดง อืม
เริ่มสุกแล้วนะ
ใช่มันสุกมันสุกหมดแล้ว เนี่ยตรงที่พี่เก็บนี่มันไม่มีสีเขียวเลยนะ มันมีแต่สีแดง แล้วหญ้าก็สูงจังเลย หญ้าเตี้ยๆก็ยังจะเก็บง่ายหน่อย อืม อืม มันเกิดใต้หญ้านะ
ใช่หมดแล้ว ใช่หมด
<laughs> สะออนผลไม้ป่า
ลอยไปเลย
<laughs> มาเก็บเห็ดเด้อเพื่อนๆแต่มาได้ผลไม้ป่า ยังไม่ได้ไปหาเห็ดเลย มาจอดอยู่ตรงเนี่ย ว่ามันเยอะ <laughs> อืมแต่เสียดายไม่เอาที่ช้อนมาเท่านั้นเอง
อืม
อุ้ยมันหวานนะ มันไม่เปรี้ยวเลยน้องทิพย์อ่ะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ
เออ
นี่ดูดิโอ้โหนี่
รสชาติสุดยอดเลย มีแหล่งละ
โอ้โหนี่เรารู้เลยนะพี่เนาะ
อืม
โอ้
อืม เนี่ยมันเป็นพวงพวงเนี้ย เก็บมันมือ อืม
ปกติหนูกินที่ไหนของเปรี้ยว
พี่ก็เก็บมือเดียว มือหนึ่งก็ถือกล้องมันเลยไม่ถนัดมันก็จะได้ช้า ฮะ
นะพี่ หนูก็ไลฟ์สดของหนู
อืมดู
แฟนหนูเขาไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะเขาบอกฉันไม่ต้องการอินเทอร์เน็ต ฉันจะกินเนี่ยฉันบอกเลยจะกิน
อืม อืม
ไปสดชื่นมาก
ลูกมันใหญ่ๆใหญ่ๆอืม
ด้วย
อืมมันใหญ่มันงาม แล้วหวานด้วย
มันเริ่ม มันเริ่มร่วงแล้วนะพี่
เออใหญ่สดงามแล้วหวานด้วยเนี่ย อืมเป็นพวงๆ
อืม สุกแล้วเปื่อยแล้ว
อืมใช่ ถ้ามันสุกแล้วมันก็ร่วงแล้วสุกแล้วก็ร่วงเลยเนี่ย
มันร่วง
สงสัยไม่ได้เห็ดในงานนี้ได้ผลไม้กลับบ้าน ขาออกได้ไปดูเห็ด ป๊าด มันงามมันงามมากเลย โอ้โหดกมากเลยอ่ะ นี่ <laughs> ดกมากเลย ถือกล้องกันไปกลับมาเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัว หืม งาม ปกตินี่มันมันหาหวานๆอย่างงี้ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีค่ะ
อืม อืม
มันจะ ออกเปรี้ยวแล้วก็ขม
แล้วออกฝาดเนาะ
ขมขมอ่ะเนาะ
ใช่ที่เนี่ยอืม อืมอร่อยอร่อย
ก็ตอนที่จะอยู่บ้านเลือก
อืม
เลือกไป
เป็นพวงพวง
เลือกน้ำน้ำตาม ข้ามไป
น้องทิพย์เก็บสองมือได้ไวอยู่เพราะว่าพี่มัวแต่ถ่าย <laughs> แค่นี้พี่ก็พอแล้ว
ถ้าภาษาอังกฤษช่วยได้ที่ทำที
ใช่ <laughs> อืม เก็บที่เดียว
ถ้ามีที่อื่นก็โอ้ยสะออนอย่างเดียวติดไม่ได้
อือหือ
โอ้เขาติดติดกับการกินกินแบบนั้นแล้ว
อืม
เราดูของทิพย์ดิ
โอ้โห ได้เยอะเลย <laughs> โอ้โห